วันนี้เราก็เลยจะมาถือศีลอดกัน <laughs> ผมว่าผมจะลองถือศีลอดดูสักหนึ่งวันนะตีสี่คือต้องรีบกินก่อนตีห้าเพราะว่าหลังตีห้าเนี่ยจะกินอะไรไม่ได้เลยนะครับ ทั้งน้ำทั้งอาหารทุกอย่างห้ามกินทำได้แค่กลืนน้ำลายนะหลังตีห้าเนี่ย เราตอนนี้รู้สึกแบบ ลิ้นมันแห้งอ่ะเหนียวอ่ะน้ำลายมันเหนียวหิวน้ำอ่ะอยากกินน้ำ <laughs> มันกินแต่เราไม่กินไงพอเราถือศีลอดอยู่นะตอนนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่และผู้ปกครองนะครับผม
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องต๊ะหมาต๊ะนะครับผม อ่า เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมแบบว่าสงสัยมานานแล้วนะเนื่องจากว่าผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับช่วยคนไร้บ้านเนี่ยบ่อยช่วยเขาอะซื้อข้าวซื้อขนมซื้อนมซื้อน้ำให้อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบสงสารเขาเนาะเราก็เลยช่วยและทีนี้มันก็มีความสงสัยเกิดขึ้นมาในหัวเล็กๆว่า พวกเขาแม่งจะทรมานขนาดไหนวะเขาจะรู้สึกหิวขนาดไหนถ้าแบบกูไม่เอาไปให้หรือไม่มีคนเอาข้าวมาให้เขากินอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกหิวขนาดไหนก็สงสัยมากๆเลยจู่ๆมันก็แวบมาในหัวคำสอนของศาสนาอิสลามก็คือการถือศีลอดอ่ะ เพราะว่าเท่าที่ผมจำได้คืออาจารย์ที่เป็นชาวมุสลิมคนหนึ่งเขาเคยบอกผมว่าการถือศีลอดของศาสนาอิสลามเนี่ยเขามีไว้เพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจถึงความหิวโหยความอดอยากของคนอื่นให้เข้าใจความอดอยากของคนที่เขาไม่มีกินน่ะเขารู้สึกหิวขนาดไหนอ่าผมก็เฮ้ยแม่งตรงคอนเซปต์กับที่กูสงสัยเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาถือศีลอดกัน <laughs> ผมว่าผมจะลองถือศีลอดดูสักหนึ่งวันนะจากการสอบถามน้องที่เป็นมุสลิมที่ผมรู้จักคือเขาบอกว่า ชาวชาวอิสลามเขาเนี่ยเขาเรียกชาวมุสลิมเออชาวมุสลิมเราเนี่ยจะถือศีลอดกันหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนแล้วก็ถือศีลอดกันตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกก็คือตั้งแต่ช่วงเวลาตีห้าถึงหกโมงเย็นหกโมงครึ่งด้วยนะไม่ใช่หกโมงถ้วนๆหกโมงครึ่งตอนเย็นเขาจะอดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะน้ำขนมอาหารทุกอย่างสิ่งที่เขาทำได้ก็มีแค่ใช้ชีวิตปกติแล้วก็กลืนน้ำลายเอาพูดน้อยๆเพื่อแบบไม่ให้หิวน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำอย่างนี้กันเพราะฉะนั้นเราก็จะทำตามเป๊ะๆเลยแต่เราเอาวันเดียวพอถ้าทำทั้งเดือนนี่กูตายแน่ๆทำไม่ได้หรอกตอนนี้เอาวันเดียวก่อนละกันก็ตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วเที่ยงคืนเจ็ดนาทีอ่ะเดี๋ยวผมจะไปนอนก่อนเออลืมพูด ผมก็เลยแบบถามไปว่าเออแล้วก่อนตีห้าสมมติตอนนี้เที่ยงคืนเนี่ยกูหิวข้าวกูกินได้ไหมเขาบอกกินได้แต่หลังตีห้าปุ๊บหลังตีห้าหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยปุ๊บกินไม่ได้แล้วห้ามกินทุกอย่างตอนนี้เที่ยงคืนเจ็ดนาทีแล้วเดี๋ยวผมจะนอนก่อนเดี๋ยวตื่นมาตีสี่มาหาอะไรกินแล้วก็เตรียมอดยาวเลยทีเนี้ย <laughs> ประมาณนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงมันจะรู้สึกยังไง เราจะได้เข้าใจ feel ของคนที่เขาอดอยากและเขาไม่มีกินมากขึ้นโอเคตามนั้นเดี๋ยวผมไปนอนกันแล้วเจอกันตอนตีสี่นะจ๊ะ
Later.
อืม เราต้องรีบหาอะไรแดกก่อนก่อนที่มันจะตีห้านะจ๊ะ มีไมโครเวฟบริการด้วยนะ โจ๊ะโจ๊ะ รอไปนะจ๊ะ
Later.
ตีสี่ครึ่งแล้วต้องรีบกินก่อนตีห้าเพราะว่าหลังตีห้าเนี่ยจะกินอะไรไม่ได้เลยนะครับ ทั้งน้ำทั้งอาหารทุกอย่างห้ามกิน ทำได้แค่กลืนน้ำลายนะหลังตีห้าเนี่ย
What? What the fuck?
ทำทำไมไม่ทรมานตัวเองแล้วครับตอนนี้กูจะได้นอนต่อโอ้ ตอนนี้ตีสี่สี่สิบแล้วเดี๋ยวผมจะไปนอนต่อนะ แล้วก็คงตื่นมาประมาณสักหกเจ็ดโมงมาให้อาหารหมา <laughs> แล้วก็ไม่ได้กินอะไรเลยต้องใช้ชีวิตอย่างนั้นทั้งวัน ข้าวไม่กินน้ำไม่กิน กลืนน้ำลายนี่กูพูดก่อนว่ากูทำจริงนะกูไม่ได้แบบทำมาเมคทำคลิปแล้วก็มาตอแหลหน้ากล้องว่าไม่กินไม่กินแต่หลังกล้องกูแอบแดกไม่ไม่ไม่กูทำจริงๆ กูอยากรู้ความทรมานความอดอยากความหิวโหยของคนที่เขาไม่มีกินจริงๆกูอยากรู้จริงๆมันคือความอยากรู้เพราะนั้นกูจะทำจริงๆกูไม่ได้ตอแหลนะจ๊ะ เออไปเดี๋ยวไปนอนแล้วก็เดี๋ยวตื่นมาแล้วมาเจอกันแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะรู้สึกยังไงนะคือปกติเราตื่นมาเราจะกินน้ำใช่ไหมนี่ตื่นมาห้ามแดกอ่ะเออ ดูดิมันจะเป็นไงไปนอนแล้วบ๊ายบาย ตอนนี้ก็ แปดโมงกว่าๆนะคือผมเพิ่งตื่นนะ หลังจากที่ผมกินเบอร์เกอร์กับเป๊ปซี่ไปตอนตีสี่นะหลังจากทีนี้ผมยังไม่ได้กินอะไรนะคือผมเพิ่งตื่นมาแต่น้ำสักหยดหรืออาหารเนี่ยผมไม่ได้กินเลยเพราะคือผมเพิ่งตื่นจริงๆ แต่คือแบบ ผมว่าผมทนได้นะถ้าผมอยู่ห้องเฉยๆอะแต่ว่าผมว่าแบบนั้นมันก็ไม่โอเคเพราะว่าคือพวกคนไร้บ้านเขาแบบนอนอยู่ข้างถนนนอนตากแดดบางครั้งเดินตากแดดเก็บขวดเก็บอะไรด้วยใช่ไหมเขาแบบยังอดได้เลยเขายังทนได้เลยเขาทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นผมว่าผมจะออกไปข้างนอกนะไปซื้ออาหารให้หมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวดูหมากินกูก็หิวอีกทีนี้ชิบหาย ก็พยายามจะทนแล้วก็จะพยายามพูดไม่มากนะเพราะ น้ำก็ไม่กินสักหยดอ่ะต้องอยู่ถึงหนึ่งทุ่มห้ามกินสักหยดนี่มันเพิ่งแปดโมงเองกว่าจะถึงหนึ่งทุ่มอีกกี่ชั่วโมงวะน่ะแปดเก้าสี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าอีกสิบเอ็ดชั่วโมงโอ้โห น้ำหยดหนึ่งกูก็ห้ามกินแล้วถ้าไปข้างนอกกูเห็นหมูปิ้งอยู่ข้างถนนกูจะทนไหวไหมเนี่ยไม่ได้เราต้องทนเราทำมาขนาดนี้แล้ว ต้องอดทน เราจะได้รับรู้ถึงความหิวโหยของคนที่เขาอดอยาก
Few moments later.
เมื่อกี้เพิ่งออกไปซื้อตับไก่ให้หมามาซื้อมาให้หมาหน่อยมาได้กินเองนะคือแม่ง ได้กินแล้วจะเป็นจะตายอ่ะหิวนะเว้ยคือปกติปุ๊บเราตื่นมาเราหิวเราก็ต้องหาอะไรกินหิวน้ำเราเปิดตู้เย็นปุ๊บกระดกน้ำใช่ไหมแต่นี่คือเราไม่ได้กินไงเราตอนนี้รู้สึกแบบ ลิ้นมันแห้งอ่ะเหนียวอ่ะน้ำลายมันเหนียวหิวน้ำอ่ะอยากกินน้ำมันกินแต่เราไม่กินไงเพราะเราถือศีลอดอยู่นะตอนนี้ก็เริ่มรู้ซึ้งถึงความทรมานของคนที่เขาอดอยากขึ้นมานิดนึงอีกประมาณสิบชั่วโมงนะถึงจะกินได้นะคือต้องอดทนอย่างเงี้ยอีกสิบชั่วโมงเราจะมานั่งดูหมากินตับไก่ดีกว่าเพิ่มความทรมานให้ตัวเอง อืมกินกันอร่อยไหมละมึง อ่าจะหมดจานแล้วไอ้นุ่นก็กินมับมับมับเลย อ่าตุ๊กตามันจะห้องมันจะดูรกๆหน่อยนะตุ๊กตาเต็มเลย ตุ๊กตานี่คือของเล่นหมานะจ๊ะ อืมงำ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  ไอ้นี่ก็งำงำงำไม่หยุดเลยน่าอิจฉาหมาเนาะได้กินของดีๆด้วยได้กินกับเปล่าๆไม่ต้องกินกับข้าวด้วยซ้ำไป ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่วะดูนาฬิกาดิ บ่ายโมงสี่สิบห้าแล้วนะครับผมผมเพิ่งกลับจากห้างนะ <coughs> อ๋อเสียงเริ่มไม่ออกไม่ได้กินน้ำห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามเออประมาณเก้าชั่วโมงเออก็เก้าชั่วโมงแล้วนะที่ผมไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินข้าวเลยคือดูนะอันนี้ขออนุญาตนะอาจจะน่าเกลียดนิดนึง เนี่ยน้ำลายผมแทบไม่มีแล้วมันไม่ยืดแล้วเนี่ย ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมแต่มันน้อยมากคือลิ้นแห้งกระพุ้งแก้มอะไรมันแห้งหมดแล้วมันไม่ได้กินน้ำเลยนะอ่า รู้สึกหิวข้าวมากๆหิวข้าวยังทนได้นะแต่หิวน้ำนี่คือแบบ ทรมานจริงๆหิวน้ำเนี่ยตอนนี้คอแห้งมากก็อดทนอีกกี่ชั่วโมงเนี่ยตีว่าบ่ายสองค่ะสามสี่ห้า หกโมง อีกประมาณสี่ห้าชั่วโมงนะประมาณนี้ คอแห้งจังเลย แล้วคือนี่คือผมอยู่ในห้องแอร์นะผมไม่ได้ไปนอนข้างถนนหรือ นอนตากแดดเหมือนพวกเขาด้วยซ้ำอ่ะหรือไม่ได้ทำงานด้วยซ้ำอ่ะ แล้วคือพวกคนที่คนไร้บ้านอ่ะ แล้วคิดดูพวกคนไร้บ้านที่เขาต้องนอนตากแดดนอนข้างถนนแล้วเขาไม่มีข้าวไม่มีน้ำกินนี่เขาจะขนาดไหนวะเนี่ย นี่คือกูอยู่ในห้องแอร์กูยังทรมานเลยไปเดินห้างก็เดินในห้องแอร์ปะเอออันนี้คือแบบ โอ้ พวกเขาจะรู้สึกขนาดไหนวะมันน่าสงสัยนะเดี๋ยวผมว่าผมจะลองไปเดินแถวๆที่ผมอยู่อะไม่ไปไกลเพราะช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะคงไม่ได้ไปไกลจากที่ที่ตัวเองอยู่มากจะลองเดินเดินดูถ้าเจอคนไร้บ้านอะไรเงี้ยผมจะซื้อนมซื้อขนมให้นะอ่าประมาณนี้แล้วกันแต่ผมไม่กินนะผมแค่ อยากซื้อให้เขาแล้วกันเดี๋ยวไปเดินดูดิว่ามีไหมไปเดินดูกันดีกว่าไป นี่พี่คนนี้เขาเป็นคนไร้บ้านเขาร้อยพวงมาลัยขายเว้ยสู้ชีวิตเว้ย กูจำได้กูเคยเห็นหลายรอบแล้ว เดี๋ยวเอาข้าวข้ามไปให้เขาดีกว่า ซื้อมาแล้วข้าวกะเพราไก่นะจ๊ะ พี่ ข้าวกะเพราไก่พี่ กินให้อร่อยพี่ ครับผมผมมาแจกพี่ อ่าเราเจอคนไร้บ้านนอนหลับอยู่นะจ๊ะแต่ว่าเราจะไม่ปลุกเขาหรอกเราจะเดินไปให้เงียบๆแล้วก็กลับแล้วกัน เนาะ โอ้ยคือน้ำลายลำบากหน่อยแม่งไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะเมื่อกี้นี้ผมก็ไปแจกข้าวกะเพราไก่ให้กับคนไร้บ้านมาสิบคน แต่ว่าอาจจะถ่ายมาให้ดูแค่สองสามคน เพราะว่ามันอยู่ข้างถนนน่ะมันลำบากอะถือข้าวสิบห่อหนักๆมือนึงถือมือถือถ่ายมันพลุงพลังถ่ายไม่ไหว ผมก็เพิ่งจะมาถ่ายตอนที่แบบว่าข้าวมันจะหมดแล้วมันเริ่มถือไหวแล้วอย่างเงี้ยเออก็เลยถ่าย คือตอนนี้ผมก็พอจะเข้าใจแล้วว่าคนที่เขาอดอยากไม่มีข้าวกิน ไม่มีน้ำกินเขาลำบากเนี่ยเขารู้สึกยังไง อือหือปากแห้งเลยกูไม่ได้กินน้ำพอเอาข้าวไปแจกเขาแบบพวกเขาดูแบบ ตอนที่ผมเอาข้าวไปแจกอะพวกเขาดูแบบว่าซึ้งอะแบบโอ้โหกูหิวอยู่แล้วโอ้โชคดีจังมีคนมาแจกอะไรอย่างเงี้ย มีลุงคนนึงโอ้ย คือน้ำลายไม่ถนัด มีลุงคนนึงเขานั่งแบบโทรมๆตัวแมมๆเหม็นๆเลย ถือกระเป๋ากอดกระเป๋าอยู่ใบหนึ่งผมฟูๆยาวๆผมงอกแล้ว อายุไม่น่าจะต่ำกว่าห้าสิบอะนั่งอยู่ป้ายรถเมล์ฟุบๆอยู่งั้นกอดกระเป๋า ไม่มีจุดหมายในชีวิต ไม่รู้จะทำอะไรนั่งไปเฉยๆผมกำลังขี่กลับพอดีข้าวเหลือห่อนึงเหลือห่อสุดท้ายพอดีเลยนะแต่ไม่ได้ถ่ายไว้เหลือห่อสุดท้ายพอดีผมกล่าวว่าเออเดี๋ยวกูไปให้วินมอไซค์แถวหอก็ได้วะผมรีบจอดปุ๊บแล้วก็รีบเอาข้าวไปให้เลยแบบโอ้โหสภาพเขาดูแย่มากๆอ่ะเขาดูลำบากกว่ากูเยอะเยอะเยอะจริงๆเยอะหลายๆเท่าเลยดูลำบากกว่ากูเยอะ พอกูให้กูรู้สึกแบบ อืม กูยังดีเนาะมีห้องให้อาศัยอยู่ มีเงินกินข้าว มีเงินกินน้ำ คนเหล่านี้เขาลำบาก ไม่มีห้องอาศัยอยู่ ไม่มีข้าวกิน ไม่มีน้ำกิน ไม่รู้ชีวิตวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เขาดูแย่กว่ากูตั้งเยอะ มันทำให้เรามีแรงฮึดสู้ที่จะทำอะไรต่อไปเนาะ ก็ เอาข้าวไปแจกมาแล้วก็รู้สึกดี แล้วก็ ไม่ไหวแล้วตอนนี้ ตอนนี้บ่ายสองสามสิบเจ็ดกูไม่ไหวแล้ว กูจะหาข้าวกินแล้ว กูไม่อดถึงหนึ่งทุ่มแล้ว <laughs> กูทนไม่ได้แล้วกูนับถือชาวมุสลิมจริงมึงอดทนอย่างนี้กันแน่ไงวะ พวกชาวมุสลิมอะ ทำอย่างนี้เดือนนึงด้วยนะ เนี่ยนี่เพิ่งดูนาฬิกาเนี่ยบ่ายสองสามสิบเจ็ดพวกมึงแบบอดตั้งแต่ตีห้าถึงหนึ่งทุ่มทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือนทำได้ไงวะ กูทำไม่ได้ กูหิวมากตอนนี้กูไม่ไหวแล้ว เพราะนั้นคลิปนี้ก็พอแล้ว ไปหาข้าวกินหาน้ำกินก่อนแล้วไม่ไหวแล้ว ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กูด้วย <laughs> ตอนนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วครับ